จะ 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 จะไม่เอาสูงไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ได้ จะต้องทำยังไงให้เธอมารัก ถามเธอจริงๆ ช่วยตอบได้ไหม ยิ้มให้เธอไป จนเหนื่อยใจแล้ว ก็ยังโดนเมินอย่างนี้ หาทางออกไม่เจอ เห็นใจเธอนะ รบกวนเธอมาแนะนำวิธี อะไร จะยากเพียงใด ฉันยินดีทำให้เธอ จะต้องทำยังไงให้เธอมารัก ถามเธอจริงๆ ช่วยตอบได้ไหม ยิ้มให้เธอไป จนเหนื่อยใจแล้ว ก็ยังโดนมันอย่างนี้ หาทางออกไม่เจอ เห็นใจเธอนะ รบกวนเธอมาแนะนำวิธี จะยากเพียงใด ฉันยินดีทำให้เธอ